จังหวัดน่าน จัดกิจกรรมออกหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน และกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามหน้าโรงเรียนแงง บ้านทุ่งกวาง ตำบลแงง อำเภอปัว จังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมออกหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน และออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสางวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ที่ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิ พอ.สว.โดยมีนายชนินทร์ พันเหม นายอำเภอปัวได้กล่าวรายงาน การดำเนินกิจกรรมและในนามของส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวอำเภอปัวให้การต้อนรับ เนื่องด้วยรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินนโยบายสำคัญ อันประกอบด้วยการปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักสำคัญของชาติ และจัดหน่วยบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักสำคัญของชาติ สร้างความสามัคคีของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดน่าน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการ หน่วยงานและประชาชน ให้บริการด้านการแพทย์ รับฟังปัญหาความเดือดร้อน ความต้องการของประชาชน เพื่อแก้ไขได้อย่างถูกต้อง และลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ที่ต้องเดินไปรับบริการที่จังหวัดน่าน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการให้บริการในด้านต่างๆ ใน แปด กลุ่มงาน อาทิ งานบ้านและที่ดิน งานขนส่งและจราจร งานป้องกันอุบัติภัย งานด้านความเป็นธรรม และการสงเคราะห์ประชาชน งานด้านแรงงานและสวัสดิการ งานด้านการเกษตรและส่งเสริมอาชีพ งานภาษีและงบประมาณท้องถิ่น ได้แก่การตรวจสุขภาพประชาชน จากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สถานบริการด้านสุขภาพในพื้นที่ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชปัว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชน โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ และหน่วยงานต่างๆ ได้ออกบริการให้คำปรึกษาการบริการ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย บริการถ่ายบัตรประชาชนเคลื่อนที่ การบริการตัดผม การจำหน่ายสินค้า ธงฟ้าราคาประหยัด การแจกกล้าไม้ มอบเงินสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือผู้พิการยากไร้ เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ได้มอบถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้ง และแว่นสายตาให้กับราษฎร ผู้สูงอายุ และมีฐานะที่ยากจนเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐกับประชาชน รับทราบปัญหาและเร่งรัดในการช่วยเหลือ ให้การบำบัดทุกข์และบำรุงสุขของราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน